นี่นะครับผมทุกคนนะฮะนี่เป็นชุดแบบนี้เลยนะฮะตกแบบเหยื่อสูตรเย็น นะครับผมนี่ฮะเป็นสูตรเย็นชุดชุดแบบ ชิ่งหน้าก็จะประมาณนี้ผมไว้ตะกัวเพื่อโน้มถ่วงให้ส่งเหยื่อไปยังเป้าหมายไปหาตัวกบ นะครับผมเพื่อนทุกคนเนี่ยฮะไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะผม ทอยเหยื่อไปตะกี้นี้โยนเหยื่อไปตะกี้มันขโจนใส่แล้วแต่ไม่โดนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกที กบธรรมชาติสดๆแบบนี้เลยนะครับแพนกล้องไปเลยครับคุณตากล้องนี่ฮะธรรมชาติแบบนี้เลย อย่างที่เห็นนี่เลยแพนขวามาครับนี่ฮะ ธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะ นี่แบบนี้เลยอ่ะเนี่ยฮะผมจะไปอีกทีหนึ่ง นะครับผม
เข้าปากมัน
เข้าแล้ว
ฮะ
เข้าแล้ว
น่าไง
นะครับทุกคน